สวัสดีค่ะ พี่ลูกค้าไลฟ์แล้วค่ะพี่ไลฟ์นี้จะเป็นกางเกงขาสั้นหญิงนะคะ คุณพี่จ๋าเนื่องจากพี่ลูกค้าสั่งแบ่งไปนะคะ น้องอ้อมก็เลยเอามาไลฟ์ให้นะคะ พี่จ๋า นี่เสียงดีนะ เสียงดีจังเลยคุณพี่จ๋าหนูถ้านั่งเอาเก้าอี้มาเองนะลูกโอเคบอก มา ใช่กิโลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเคปังมาก แบ่งเซตเล็กดีกว่าเนอะปุ้ยเนาะ ชิวๆพี่ ชิวๆเบาๆนะคะ เดี๋ยวแบ่งเซตเล็กให้นะคะจำนวนตัวเซตเล็กจะอยู่อุ้ยมิฟฟี่นะปุ้ย มิฟฟี่ลิขสิทธิ์อะเธอ จำนวนตัวเซตเล็กจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ90ถึง100หรอ100ถึง110ตัวบวกลบค่ะคุณพี่อู้ GU GU เลยเด้นี่ แม่ป๊าดคุณพี่จ๋านะคะ MJ 709อุ้ยยังไงอะยุก ก้อนใหม่เหลือหนึ่งเท่านั้น Lacoste เลยนะเว้ยปุ้ย ป๊าดแม่ ตัวนี้ Lacoste เลยค่ะ พี่จ๋า หนูเอาไว้ให้พี่ตรงไหนอะลูก ให้พี่เอาไว้ตรงไหน ใช่ ฮะ ได้ยูโค พี่ยูโคค่ะนะคะ ตัวนี้ยกก้อน 6,900 บาทค่ะพี่ ว่างก้อนใหม่อีกแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ว่างก้อนใหม่หนึ่งก้อนเท่านั้นพี่ proportion proportion โอ้โหสวยมากเลย proportion ตัวนี้ปุ้ยเธอดูขาบานแบบนี้เลยลูก น่ารักแขวนเลยลูก ปังปุริเย่นะคะพี่จ๋าเซตเล็กนะคะจำนวนตัวจะอยู่ที่ 100ถึง110 ตัวบวกลบเลยแม่ ป้าย MJ นะคะ พี่จ๋าจะบอกให้ว่าตัวเนี้ย คือ cotton เขาเยอะพี่ เขาจะมี cotton เยอะนะคะ ยีนไม่ค่อยปนพี่ ยีนจะไม่ค่อยมีนะคะ พี่จ๋าใครชอบเซตที่หนึ่งนะคะพี่จอจาน 41 จอจาน 41 ค่ะ Uniqlo ค่ะพี่ จอจาน 41 พิมพ์ได้เลยนะคะ พี่จ๋าจำนวนตัว100ถึง110 ตัวราคานะคะ พี่จ๋าเซ็ตเล็ก 1,800 บาทค่ะพี่ 1,800 บาทเท่านั้นลี LEE ลีเลยน้องปุ้ยจ๋าลีเลยพี่ LEE ลีหนูแขวนเลยลูก ลีเลยพี่ปาดคุณพี่จ๋านี่กางเกงกระโปรง กางเกงกระโปรงโอ้โหลินินปุ้ยตัวนี้ลินินเลยเธอ double focus ลินินค่ะแม่นะคะ จอจาน 41 ค่ะพี่ราคาเซ็ตละ 1,800 บาทเท่านั้นนะคะ ใครรับ 45 โลราคาถูกลง ตัวนี้ Uniqlo ค่ะพี่ Uniqlo เลยโอ้โหตัวนี้ลายนึกว่า Paul and Joe แล้วเนี่ย นึกว่า Paul and Joe เลยพี่เหมือนมาก นี่ปุ้ยแขวนได้ลูก รับ2เซตราคาถูกลงค่ะพี่ ปกติ 2 เซตจะอยู่ที่ 3,600 บาทนะคะ พี่จ๋าแต่ ถ้าใครรับ 45 โลนี้เลย one way เหลือเพียง 3,490 บาทพอคุณพี่นะคะ บาทพี่ดูสิ โอ้โห น่ารักมากเลยปุ้ย น่ารักมากเลยเธอ นะคะพี่ ตัวนี้เป็นแบบอุ้ยคูลอตเลยอะเป็นแนวแบบคูลอตเลยพี่100 ถึง 110ตัวนะคะพี่จ๋าใครชอบพิมพ์จอจาน 41 H&M ค่ะพี่แบรนด์โอ้โหปุ้ย ปุ้ย Double Focus ค่ะพี่ตัวนี้เป็นมัดย้อมเลยโทนสีแบบน่ารักมากหวานแหววนะคะพี่หวานแหววเลยพี่จ๋ามา ยกก้อนราคา 6,900 วางก้อนใหม่หนึ่งเท่านั้น วางก้อนใหม่หนึ่งค่ะพี่ ตัวนี้นะคะ 45 โล 3,490 บาท อ้อมแบ่งโกยเซตเล็กให้ค่ะพี่ Uniqlo ค่ะ Uniqlo เลย พี่รับเซตหนึ่งได้เลยนะคะ จอจาน 41 1,800 บาทค่ะพี่ 1,800 บาทเท่านั้นตัวนี้ทำไมสวยจัง ลาย polka dot เลยพี่ polka dot GU จ้ะแม่น่ารักมาก เดี๋ยวไว้ให้น้องปุ้ยแขวนให้นะคะ เดี๋ยวไว้ให้น้องปุ้ยแขวนให้คุณพี่ Uniqlo อีกหนึ่งค่ะแม่ สวยมากพี่ ตัวนี้พี่ลูกค้าสั่งแบ่งไป 45 โลนะคะพี่ก็แบ่งให้พี่ลูกค้าไปแล้วส่งของไปแล้วนะคะ พี่จ๋าใครรับตัวนี้พี่พิมพ์รหัสมาเลย วางก้อนใหม่ก้อนเดียวเท่านั้นนะคะ พี่นี่พี่ดูป้าดแม่กางเกงกระโปรงทรงน่ารักมากนะคะ พี่จ๋า ใช่แล้วระวังนะคะ ปาติโทแม่ดูโอ้โหสวย แก๊ปแล้วนี่ แก๊ปแม่แก๊ปค่ะ แบรนด์แก๊ปเลย จอจาน 41 นะคะ พี่จ๋าได้เซตหนึ่งไปเลย cotton จะเยอะ โอ้โหอาดิดาสพี่อาดิดาสค่ะ cotton จะเยอะพี่ MJ เนี่ยไม่ค่อยติดยีนนะคะ น้องจะไม่ค่อยติดยีนพี่จ๋าตัวนี้แบบ ปึ้งปึ้งเลย ปึ้งปึ้งเลยจ้ะ H&M ค่ะพี่ พี่เอา45 โลนี้เลยเร็ว เดี๋ยวออมไลน์ให้มา ออมไลน์ให้หมดเลยพี่ดู โทนสีออกโทนสี earth tone นะคะ minimal earth tone พี่ จะเป็นโทนสีแบบ minimal earth tone ป๊าดตัวนี้เขียวนะหารแล้วคือดึงข้างๆขึ้นมาได้ด้วย เฮ้ย พี่จ๋า อยากให้น้องสั้นเซ็กซี่นิดหนึ่งก็ขึ้น ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเลยนะคะ นี่ป๊าดพี่ โทนสีเนาะ โทนสีแบบ minimal earth tone อะ นี่คูลอตจ้ะ สไตล์คูลอตไปเลยพี่ และลูกไม้เป็นชั้นค่ะ นี่ฮิตมากพี่อ้อมบอกเลย แบบนี้ฮิตมากๆเลยแม่นะคะ นี่ เป็นชั้นค่ะ เป็นชั้นค่ะแม่ป๊าดพี่ Christian Dior พี่จริงๆ Christian Dior มายังไงจ้าแม่ป๊าด Christian Dior จริงๆนะนี่ พี่เห็นป้ายไหม Christian Dior จ้าโอ้โหแล้วเอวสูงพี่Christian มา Christian Dior มาจ้ะแม่แบรนด์ high-end สุดๆไปเลยนะคะ พี่จ๋าทำไมไม่มีใครกดติดตามพี่เลยคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่ โอ้หนูก็เผลอเหมือนกันนะพี่ ขอโทษที หนูก็เผลอเหมือนกันพี่นะคะ เวอร์สันบุ้ยนะฮักกัง มีเยอะแยะพี่ มีเยอะแยะพี่จ๋า นี่ <laughs> พี่บ้านแดงเขาทักทายน้องอ้อมนะคะ พี่บ้านฟ้าไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ นะคะ พี่พี่ cotton อะ cotton อะ ป้า C17 นี่ C17 นี่ ค่ะรับตัวนี้จอจาน 41 จอจาน 41 พี่ดูผ้าใหม่มากค่ะ ผ้าใหม่มากค่ะนะคะ พี่จ๋า ถ้ารับพิมพ์ได้เลยจอจาน 41 ราคาเซ็ตละ 1,800 บาทนะคะพี่100ถึง110 ตัวบวกลบค่ะพี่นะคะ100ถึง110 ตัวบวกลบเลยพี่จ๋า มาพี่มาพิมพ์มา GU นี่ความแบรนด์นะคะมีพี่ลุ้นสับๆเลย มีพี่ลุ้นแบบสับเลยนะคะก้อนใหม่ว่างหนึ่งเท่านั้นค่ะ ก้อนใหม่ว่างหนึ่งเท่านั้นแม่ค่ะรับพิมพ์เลยนะจ๊ะโอ้โห Uniqlo นี่ cotton Uniqlo ไซส์ M แม่ cotton ยูโคไซส์ M ค่ะ นะคะพี่จำนวนตัวจะอยู่ที่100ถึง110 ตัวบวกลบนะคะ ต้นทุนไม่แพงนะต้นทุนตกตัวละ10 กว่าบาทเท่านั้นเองพี่10 กว่าบาท นะจ๊ะคัดหัวไปทำราคาพี่คัดแบรนด์ไป SHEIN บาร์ SHEIN SHEIN cargo สวยมากเลยแม่ ให้น้องเอาไว้แขวนนะคะพี่ปังปุริเย่เลยวัตานาเบะปิกาจูนะคะ เซตเล็ก1,800อุ้ยพี่ตัวนี้ฮิตมากนี่กำลังเป็นแฟชั่นเลยทรงนี้กำลังเป็นแฟชั่นฮิตฮิตเลยพี่นะคะ นี่เอาไปขายเลยพี่ตัวนี้นะเขาขายกันตัวละ100 200เลยนะคะฮิตมากพี่อ้อมบอกเลยนี่ ป๊าด นู่นเลยลูกหนูพี่โยนมาให้ตรงนู้นแล้วลูกเอาไว้แขวนนะคะ ปังปุริเย่สไลเดอร์พี่สไลเดอร์นะคะน้องจะไม่ค่อยติดยีนนะพี่ส่วนใหญ่จะเป็น cotton ค่ะและ cargo มาอีกหนึ่งตัว cargo มาอีกหนึ่งตัวค่ะพี่ป๊าด พี่จ๋า เซตนี้จอจาน41นะคะพี่รับ45โลได้เลยพี่ที่มารับวันนี้45โลพี่มาเซต45โลนี้ไปด้วยดิ Earth Music and Ecology ค่ะ นะคะ พี่เอา45โลนี้ไปด้วยเลยค่ะ Herbal Research Door พี่ตัวนี้นะคะเป็นคูลอดผ้าลินิน ใช่ปุ้ยถูกต้องค่ะเนาะ พี่ไม่ต้องกลัวนะว่าน้องจะเป็นงานค้างสต็อกนะคะนี่ทรงแฟชั่นทรงฮิตมาเลยปุ้ยแขวน4ได้ไหมลูก4 1 2 3 4แล้วก็ใช้อันนั้นตึ๊ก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 โอเคบ่ ปึ้งพี่ตัวนี้นะคะนูซี่ นูซี่พี่มันเป็นแบรนด์น้องวัวหรือน้องควายหรือน้องกระทิงก็ไม่รู้ว่าพี่แต่มันมีเขาแน่ๆนะคะ ตัวอะไรไม่รู้ Uniqlo Uniqlo cotton ค่ะพี่ป๊าดนี่ ผ้าคือสะอาดแท้แล้วแบรนด์คือฉ่ำเลย Uniqlo อีกแล้วค่ะพี่ Uniqlo อีกแล้วนะคะคุณพี่จ๋าและตัวนี้ กางเกงกระโปรงพี่กางเกงทรงกระโปรงค่ะนะคะ ปฏิโทแม่ Uniqlo Uniqlo เธอปุ้ยตัวเนี้ย Christian Dior เว้ยเธอ Christian Dior เลยนะคะ พี่จ๋า เซตนี้ 1,800 บาทเท่านั้นนะคะพี่ใครรับพิมพ์ได้เลยป๊าดน่าฮักแท้ เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บอ นี่ cotton culotte พี่ cotton culotte ค่ะ จำนวนตัวพี่เยอะถ้าเซ็ต45 โลอ่ะ200ถึง220อ่ะ พี่นะคะ อิงนี้ค่ะน่ารักมาก cotton พี่ เอาสีแบบสวยมากปุ้ยป๊าด Uniqlo พี่จ๋าเอาตัวนี้แขวนด้วยลูกนี่ อุ้ยพี่โยนไปไหนวะหล่นไปนู่นน่ะขอโทษทีน้อง พี่ขอโทษเด้นี่ ไซส์ M ค่ะพี่ไซส์ M นะคะ พี่รับได้เลยเซตนี้จอจาน41เฮ้ย Uniqlo U ใหญ่ตัวนี้ฮิตอุ้ยทรงนี้ก็ฮิตนะพี่บอกให้เนี่ยมันเป็นทรงแบบขาสามส่วนแบบขาบานๆเนาะนี่พี่ทรงฮิตเลยค่ะและ Uniqlo U ใหญ่เลยแม่ป้าพี่จ๋า ขามันบ่เท่าชาวบ้านเขาอะลูกขามันบ่เท่าก็เลยบ่เอา W Closet นี่ตัวนี้เอวสูงนี่ปุ้ยแขวนเลยลูก แขวนได้เลยแขวนได้เลยแม่ป้าพี่ขาเป็นฟอเอ้ยบ่แมน ดอกนี้ปุ้ยสวยมากลายดอกนี้พี่อ่ะหนูพี่ให้ เอาบ่ลูกครบหรือยัง แขวนขึ้นราวครบยังลูก ขาดตัวหนึ่งเหรอ พี่ดูดิ ผ้าใหม่มาก พอแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวพี่จะได้โยนช่างไปเลย พี่จ๋า พิมพ์มาเลยจอจาน 41 ได้เซ็ตที่น้องอ้อมรีวิวเลยนะคะพี่รับ45 โลได้เลยค่ะจอจาน 41 เท่ากับ2นะคะพี่ Uniqlo ค่ะอ้อมจะไลฟ์ให้ทั้งหมดเลยนะคะพี่เพราะว่าชั้นผ้านี้ว่างอยู่2เซตจ้ะพี่จ๋าปึ้งปึ้งพี่ผ้าสะอาด ผ้าสะอาดมีแบรนด์ให้ลุ้นค่ะพี่นะคะและแนวคูลอตแม่แนวคูลอตเลยค่ะคุณพี่ ตัวนี้เป็นโครชิค่ะโครชิทรงสวยมากเลยอะ ทำไมทรงสวยจังนะคะตัวนี้เป็น อะไรไม่รู้ช่างมาเถอะ อ่านบอทันพี่ อ่านบอทันค่ะแม่ น้ำหนักได้เท่าไหร่แล้วจ้ะลูก น้ำหนักได้เท่าไหร่แล้วหนู Comfort Basic ค่ะพี่ โอเคเอาสัก18 19เนาะ อุ้ยซาร่าเลยน้องปุ้ยซาร่าซาร่าเลยพี่ปาดอุ้ยคาโก้ปุ้ยตัวนี้แยกไว้พี่ถ่ายรูปหน่อยดิ คาโก้แม่จ๋าคาโก้ พี่ดูคาโก้เอาแยกไว้ข้างๆก็ได้ลูกเดี๋ยวพี่ถ่ายทีละโต เอาไว้ถ่ายทีละโต18แล้วบอก EMS ค่ะพี่นะคะเท่าไหร่แล้วหนู ขอสัก19นะหนู พี่พิมพ์มาเลยนี่โอ้โหค่ะสามส่วนพี่ได้ไหม ยัง พี่จ๋าจอจาน41ได้เซตที่น้องอ้อมรีวิวเลยนะจ๊ะ คุณพี่ใครชอบนะคะพี่พิมพ์ได้เลยเซตละ 1,800 บาทเท่านั้นค่ะพี่ 1,800 บาทนะคะอุ้ยอันนี้อะไรอะ เป๊ปซี่โคลา เป๊ปซี่โคลาค่ะพี่ป๊าด โอเคเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปสักครู่หนึ่ง ปุ้ยดูโทนสีที่พี่ให้หนูแขวนดิ สวยมากอะ โทนสีเป็นแบบโทนสี minimal earth tone เลยพี่นะคะเป็นโทนสีแบบ minimal earth tone คุณพี่จ๋าปังๆค่ะ ปังๆเลยเดี๋ยวน้องอ้อมขออนุญาตเรียงแป๊บหนึ่งนะพี่นะ เพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นเพียงตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนของเซตนี้นะคะพี่จ๋าเป็นแค่ตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนเท่านั้นแม่นี่ นะจ๊ะใครชอบพิมพ์รหัสได้เลยค่ะใครชอบพิมพ์รหัสได้เลยนะพี่ ปังปุริเย่เลย วัตนาเบ้ด้วยพี่ปิกาจูนะคะ ป๊าดแม่ นี่ Christian Dior ก็มา เซตนี้ Christian Dior ก็มานะพี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ ใครชอบเซตนี้พี่จอจาน41จอจาน41นะคะพี่จ๋าว่าง45โลแล้วก็ก้อนใหม่1นะคะก้อนใหม่1เท่านั้นแม่สวยเนอะปุ้ยเนาะ ทรงฮิตฮิตเนาะที่เขากำลังฮิตตอนนี้ก็มีอ่ะพี่ น่ารักมากพี่น่ารักตะมุตะมิเลยนะคะนี่พี่อันนี้จะเป็นตัวอย่างหัวผ้าบางส่วนของเซตนี้นะคะพี่ตัวนี้ผ้าลูกฟูกแล้วแบบเป็นเอวสูงพี่สวยมากตัวนี้นะคะเป็นชั้นๆเลยแม่เป็นชั้นๆแบบฮิตมากอันนี้จะเป็นแบบ fairy เลยนะคะนี่พี่ cotton นะคะนี่ cotton ลูกฟูกลีพี่ลี LEE ลีนะคะและตัวนี้เป็น cargo เลย cargo เลยนะคะนี่ลายดอกแม่ลายแบบฮาวายนะปุ้ยเนาะเอาไว้ไปใส่แบบไปทะเลอะไรแบบนี้นะพี่นี่ตัวนี้ทรงฮิตเลยพี่จ๋าฮิตมากๆตอนนี้เลยนะคะนี่ Christian Dior ตัวนี้เลยพี่ Christian Dior จริงๆนะคะ Christian Dior จริงเดี๋ยวอ้อมจะเอาเอวให้ดูนี่ Christian Dior เลยแม่แตกเซตนี้นะคะพี่จ๋าและตัวนี้คุณพี่ดู cotton ค่ะ cotton เลยนะคะตัวนี้แบบขาบานๆสวยมากและพี่ดู polka dot ตัวนี้โคตรน่ารักเลยอะปุ้ยเนาะ นี่ Uniqlo ค่ะพี่จ๋าลายดอกนะคะนึกว่า Paul and Joe พี่เหมือนมากนะคะแต่ไม่ใช่เป็น Uniqlo ธรรมดานะคะพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวดูน้ำหนักสักครู่เซตที่1ที่อ้อมไลฟ์ไปนะพี่มี Christian Dior นะคะพี่จ๋าราคาเซตละ 1,800 จอจาน41นะคะจำนวนตัวจะอยู่ที่100ถึง110ตัวบวกลบค่ะพี่กางเกงขาสั้นหญิง MJ 709นะคะพี่นี่ cotton เขียวปีหลีนี่เขียวเหนียวซับเลยปุ้ยเขียวเหนียวซับเนาะ ได้ไหมลูก ยัง อีกประมาณ3ตัวได้นี่ cotton แม่โอ้โหสวยมาก cotton สวยมากนี่ก็ cotton พี่จ๋า cotton GU cotton เลยพี่ ได้เลยลินินค่ะตัวนี้เป็นลินินเลยขาบานๆเหมือนคูลอตเลยเนาะปุ้ยเนาะ ได้ไหม พอแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวหนูปล่อยไว้ให้เซตหนึ่งพี่ดูหนูเจอโปโลอ่ะ หนูเจอโปโลหนูก็เลยอยากปล่อยพี่จ๋าโปโลเลยพี่นี่เซต2นะคะอันนี้คือเซต2พี่จ๋าโปโลค่ะ สวยเนาะน้องปุ้ย นี่พี่ดูขาบานๆสวยจึ้งเลยค่ะ อันนี้เซต2นะพี่ใครรับเซตแรกพิมพ์จอจาน41นะคะจอจาน41นะพี่รับ45โลจอจาน41เท่ากับ2ได้เลยค่ะพี่นะคะจะได้เซต1ที่อ้อมไลฟ์ไปแล้วก็เซตนี้ที่อ้อม spoil ด้วยนะคะพี่ลินินพี่ดู ผ้าดีมากเลยอะลินินพี่ แบรนด์อันอย่างนอ ซาร่าไงจ๊ะซาร่าลินินค่ะพี่ปังปุริเย่เลยคุณพี่จ๋านี่ทรงประมาณนี้นะคะพี่อ่ะเดี๋ยวน้องอ้อมลงไลฟ์แล้วค่ะเดี๋ยวไปเอางานอื่นมาไลฟ์ให้นะพี่นะใครชอบก็พิมพ์รหัสได้เลยค่ะพี่ F ย้อนหลังได้นะคะ F ย้อนหลังได้ตัวนี้ใช่หรือเปล่า เฮ้ย Uniqlo Paul and Joe อ้าว Uniqlo Paul and Joe มาเซต2พี่ปาดนั่นปาดนั่นแม่ดู Paul and Joe มาเซต2จากคุณพี่นี่หนูกะแล้วเชียวผ้าเหมือนมากนะคะลายเขาอะนะลายเขาเหมือนพี่ลายเขาอะมันเขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองพี่พวก Paul and Joe เนี่ยนี่ Uniqlo นะคะ cotton พี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวน้องอ้อมลงไลฟ์แล้วค่ะพี่ CF ย้อนหลังได้เลยนะคะจอจาน41เดซเซต1นะคะพี่ราคา 1,800 บาทค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่ F ย้อนหลังได้